สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเดารายวันกันต่อนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับว่าเราจะวางแผนกันยังไง ก่อนอื่นนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราจบกราฟที่ตรงประมาณนี้นะครับ ก็คือเรามีแนวโน้มว่าเกิด truncation ใน time frame สี่ ชั่วโมง หลุด trend line แล้วมีแนวโน้มว่าจะลงต่อไป test ที่ สามสองเก้าสาม อันนั้นคือเราเดาไว้ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่ามีแนวโน้มขาลง ทีนี้กราฟเกิดอะไรขึ้นเรามาดูนะครับ ในเช้าวันจันทร์กราฟดีขึ้นไปหน่อยเพราะข่าวสงคราม แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มลงมานะครับ ก็ค่อยๆทยอยลงมา แล้วก็มา test นะครับในวันพุธ นะ แล้วก็มา test ในวัน พฤหัสนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็ในวันศุกร์นี้เราก็ลงเต็มตัวนะครับ อันนี้ก็คือ หลุด สาม สามสองเก้าสาม นะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็นชัดว่าหลังจากเกิด truncation เนี่ย ที่เรานับกันมาเนี่ยเกิด truncation เนี่ยเกิดแนวโน้มขาลงนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำ high ได้เต็มที่ก็ประมาณ สามสามเก้าสาม แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มลงมานะครับ ลงมา test ครั้งแรกก็ test สามสองเก้าสาม ก่อน แล้วก็ rebound กลับไป แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ลงค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็คือทำให้กราฟเนี่ยสามารถหลุด สามสองเก้าสาม ลงมาได้ แล้วก็มันหลุดตรงนี้ ซึ่งมีแนวโน้มว่า <coughs> เราจะเป็น A ขาลงนะครับ แล้วก็ จบ A หรือไม่อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่ากราฟอันนี้เริ่มเป็นขาลงสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เพราะว่า ในโครงสร้างของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนี่คือขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ เราเริ่มมาหลุดขาลงนี่ก็คือแนวรับ เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่ง confirm ชัดเจนว่าหลุดขาลง ดังนั้นตรงนี้กราฟจะเป็นลงต่อ แต่ว่าจะ rebound กลับไปแล้วก็ลงต่อหรือจะค่อยๆไหลลงต่อเลย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ โอเค สรุป <coughs> ก็แนวโน้มเป็นขาลงใน time frame สี่ ชั่วโมง อ่านี่เห็นได้ชัด ทีนี้เรากลับมาดู time frame อ่าใหญ่กันก่อนนะครับ ใน time frame week อ่าก็เป็น week ที่สองนะที่ลงมาหลังจากลงมา หกสิบสาม เหรียญมั้งใน week ที่แล้ว week ก่อนหน้านะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้ลงมาประมาณลบเก้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ก็แท่งแดงแท่งที่สอง ก็ สำหรับ time frame week ก็ยังไม่ได้เป็นการพักตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าตราบใดที่ยังไม่หลุด สามหนึ่งเก้าสาม และปิดแท่งลงมาเนี่ย กราฟเนี่ยก็ยังสามารถเป็นขาขึ้นต่อไปได้ ก็คือยังเป็นขึ้น สาม ได้ ตรงนี้เรายังไม่ได้สันนิษฐานว่าจบ สาม หรือไม่จบ สาม อันนี้ยังมองไม่ออกนะครับ ก็แต่ว่าไอ้สี่ชั่วโมงมันเป็นขาลงเนี่ยเราเข้าใจ แต่ว่าใน time frame week เนี่ยยังไม่ได้บอกว่ามันเริ่มจะมีแนวโน้มขาลง ดังนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นพักตัวของ time frame เล็กอยู่นะครับ ใน time frame หนึ่ง วันนะ ใน time frame หนึ่ง วันเนี่ย อันนี้กราฟเขียนไว้อาทิตย์ที่แล้วว่าหลังจาก ending diagonal truncation เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะลงมาถึงประมาณ สามหนึ่งสองสาม หรืออาจจะต่ำกว่า อันนี้ที่เราคาดการไว้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราบอกไว้ว่าสิ่งแรกที่ต้องเห็นก็คือหลุด สามสองเก้าสาม ก่อน ก็คือหลุด time frame สี่ ชั่วโมงก่อน ถ้าดูในภาพ time frame day เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราดูในภาพ time frame day เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านั้นเรานับ หนึ่ง สอง สาม แล้วคิดว่าเป็น สี่ ขึ้น ห้า ดังนั้นเนี่ยพอเป็น สี่ ขึ้น ห้า เนี่ยตรงนี้เกิด short fall นะครับ ก็คือเกิด ending diagonal แล้วก็เกิด failure five อะว่าง่ายๆ ไปไม่ถึง ถ้าอันนี้มันจบ ห้า เนี่ย แปลว่าไอการที่พักตัวลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ใช่พักตัวของ day ต่อไปนะครับ คือมันจะกลายเป็นการพักตัวของ time frame week ซึ่งอันนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวคือลงลึกนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าตกลงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น wave ห้าที่เป็น failure หรือตรงเนี้ยเป็น sideway ยังเป็น สี่ อยู่แล้วกลับไปขึ้น ห้า ผมยังไม่ได้สามารถตัดสินใจได้ตรงนั้น เดี๋ยวเรารอดูตอนมันลงกันแล้วกัน แต่ว่าทรงของ time frame day นะครับ มันมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งก็คือเส้น trend line นี้เราเห็นแล้วนะในทาง Fibo เนี่ยเราเราแน่นอนเราเห็นการพักตัว เพราะว่ากราฟเนี่ยเริ่มหลุด ยี่สิบสามจุดหก นี่ก็คือแนว ยี่สิบสามจุดหก ที่ประมาณ สามสองเจ็ดสอง นะครับ ก็เริ่มมา test ยี่สิบสามจุดหก แล้วกำลังจะหลุด ซึ่งในวันจันทร์เนี่ยถ้ามันหลุดได้อีกเนี่ยหลุดตรงนี้เนี่ยนะครับหรือในอาทิตย์หน้าหลุดตรงนี้ได้อีกเนี่ยแนวโน้มแน่นอนเลยเห็นได้ชัดว่า สามหนึ่งสามสอง เนี่ยต้องกลับมาเห็น หรืออาจจะต่ำกว่า อันนี้ที่เรามองนะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับกราฟนี้ก็อย่างที่บอกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็กราฟเดียวกันเนี้ยก็มองไว้ว่าเเราไม่เคยเห็น oversold ใน time frame day เนี่ยมาเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วเนี่ย เลยมองว่าถ้าการพักตัวเนี้ยถ้ามันพักตัวลงมาเนี่ยมันน่าจะมีการครั้งเนี้ยมันน่าจะมีโอกาสที่จะพักตัวทำ oversold ให้เราเห็น ซึ่งก็เลยมองว่า สามหนึ่งสามสอง อาจจะไม่อยู่อาจจะลึกกว่านะครับ อันนี้ที่เดาไว้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่ากราฟกราฟที่เป็นพักตัวรูปนี้เป็นพักตัวอะไรกันแน่ เพราะปัจจุบันนี้เราเห็นซิกแซกตรงนี้นะ และเห็น diagonal ตรงนี้ แต่เรายังไม่รู้ว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นแฟตหรือมันจะเป็น สาม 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 ทำให้ตรงเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ ก็อาจจะไม่ถึง สามหนึ่งสามสอง ก็ได้ อาจจะแถวแถวใกล้ๆก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่ผมสันนิษฐานเนี่ยผมมองว่าถ้าเมื่อไหร่มันหลุดเส้น trend line เนี้ยนะครับ โอกาสที่เราจะเห็น oversold ค่อนข้างสูง ซึ่งไม่เคยเห็นมาใน สอง ปี แล้วถ้าหลุดมาถึง oversold เนี่ยผมก็เลยมองว่าไอ้สามหนึ่งสามสองเนี่ยยังไงก็ต้องมา low เก่าเนี่ยสามหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะเห็นหรือต่ำกว่าก็น่าจะมีนะครับ key มันก็คือหลุดเส้น trend line ดังนั้นถ้าพูดถึง time frame ชั่วหนึ่งชั่วโมงเนี่ย แนวโน้มลงต่อนะครับโอเคทีนี้ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าเฮ้ยมันแตะ trend line เนี่ย มันยังเป็น down ขาขึ้นอยู่นะครับซึ่งพอมันแตะ trend line มันอาจจะยกตัวสูงขึ้นต่อก็ได้อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่า Fundamental ต้องเปลี่ยน ทีนี้ Fundamental มันไม่ได้จะเปลี่ยนเพราะ Fundamental ที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงซะมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เหตุผลที่ทองลงก็ข้อแรกก็คือถ้าจำได้ว่ามีสหรัฐกับจีนนะครับก็ได้ตกลงกันที่อังกฤษนะว่าจะมีไทม์ไลน์ว่า จะขึ้นภาษีหรือจะลดภาษีประมาณไหนโดยไทม์ไลน์เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเอาไปให้ผู้นำทั้งสองประเทศก็คือให้คุณทรัมป์และให้คุณสีไปดูแล้วเพื่อเซ็น เมื่อวานเนี้ยที่ลงหนักๆเนี่ยก็ข่าวก็เรื่องแรกก็คือข่าวนี้แหละข่าวว่าทางจีนเนี่ยได้ยอมรับข้อตกลงเรื่องไทม์ไลน์สำหรับการเรื่องกำแพงภาษี ดังนั้นก็คือคุยกันต่อว่าจะลดภาษีลดยังไงลดเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับอันเนี้ยมันก็คือข้อแรกที่ทำให้มันลงมาตรงนี้ดังนั้นเนี่ยข่าวภาษีการค้าเนี่ย อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์ที่เข้าใกล้ อาทิตย์ deadline deadline วันที่เก้าถ้าจำไม่ผิดนะที่คุณทำยืดไปเก้าสิบวันดังนั้นเนี่ยก็มีหลายๆประเทศที่รอเซ็นและใกล้จะเซ็นดังนั้นถ้าคุณทำโพสต์ว่าใกล้จะเซ็นทุกอย่างเป็นลบกับทองหมดดังนั้นเลยมองว่า โอกาสที่จะบอกว่ายกตัวสูงขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือทำ high ทำ low ใช่ไหมแล้วตรงนี้ยัง sideway อยู่แล้วก็กลับไปทำ high อีกอันยกตัวสูงขึ้นได้ไหม ในทางเทคนิคได้แต่ในทาง fundamental ไม่ได้นะครับในทาง fundamental รู้สึกยากเพราะว่าไม่มีข่าวสนับสนุน ทีนี้จะบอกว่าข่าวสงครามก็ไม่ได้สนับสนุนข่าวของเฟด ก็ไม่ได้สนับสนุนเพราะตัวเลขประกาศค่อนข้างดีที่ในอาทิตย์ที่ผ่านมาดังนั้นเลยมองว่า โอกาสที่จะลงค่อนข้างสูงนะครับและลงมาทำ oversold นะ Time Frame Day บอกเราอย่างนั้นดังนั้น key สำคัญหลุด trend line นะครับหลุด trend line แนวโน้มลงต่อ แล้วก็ oversold ละทีนี้จะได้เห็นกันสักทีในรอบสองปีนะ ทีนี้ พอมาดู Time Frame สี่ชั่วโมงนี่คือ Time Frame หลักนะที่เราอยู่นะครับก็คือพักตัวสี่ชั่วโมงเนี่ยแหละ ก็ณปัจจุบันเป็น down ขาลงแล้วนะดังนั้นแนวต้านสามสี่ห้าสองเนี่ยไปถึงไหมอันนี้เริ่มจะไม่ถึงแล้วนะเพราะแนวต้านของสี่ชั่วโมงเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนสีนะแนวต้านของสี่ชั่วโมงเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แนวรับตอนนี้หลุดมาแล้วนะ confirm แปลว่าแนวรับใหม่เกิดขึ้นที่ low เมื่อ เมื่อ เมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวานนี้ low อยู่ที่ สามสองหกสาม นะครับก็แปลว่าแนวรับนี้มาอยู่ที่ สามสองหกสาม นะอันนี้ก็มาอยู่ที่ new low นะ สามสองหกสาม สามสองหกสามหรือสามสอง โอเค นะครับก็มาอยู่ที่ประมาณสามสอง โอ้ขอโทษทีสามสอง แท่งนี้มันปิดที่อะไร สามสองห้าห้า นะประมาณสามสองห้าห้าประมาณนี้ นะครับประมาณแถวๆนี้ ก็แปลว่าโลอยู่ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้ก็หลุดแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่ละก็หลุดไปละ อ่าเป็นสีเทาก็แล้วกันโอเคอันนี้ก็คือกราฟที่หลุดนะดังนั้น อันนี้คือโครงสร้างขาลงเห็นได้ชัดนะครับดังนั้นถ้าถามจริงๆเนี่ยกราฟเด้งไปเต็มที่ได้ตรงไหนเต็มที่ก็ได้ไม่เกินสามสองเก้าสามนะครับเพราะว่าเป็นโครงสร้างขาลงนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สมควรจะเด้งไม่เกินแถวๆนี้นะซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นแนวต้านของ time frame หนึ่งชั่วโมง อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสามสองห้าสองนะครับ โอเคก็แปลว่าแนวต้านสำคัญเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณสามสองห้าสองเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันเหมือนกับย่อและลงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราให้ของ time frame หนึ่งชั่วโมงไว้ก่อนที่สามสองห้าสอง จะเห็นได้ว่ากราฟนี้เป็นโครงสร้างขาลงเด้งเต็มที่ก็ไม่เกินสามสองห้าสองนะครับเพราะถ้าเด้งไปถึงสามสองเก้าสามยกขึ้นเนี่ยอันนี้เสียทรงนะ ดังนั้น คีย์สำคัญก็คือมันจบ A หรือยังเพราะถ้าจบ A เนี่ยกราฟจะเด้งไป B นะครับทีนี้เราก็มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงอ๋อก่อนอื่นที่จะดู time frame หนึ่งชั่วโมงเราดูตรงนี้ก่อน อันนี้มี oversold อันนี้มี divergence ดังนั้น ถ้าถาม time frame สี่ชั่วโมงมีโอกาสที่จะ sideway ค่อนข้าง sideway ก่อนนะครับเพราะว่าถ้า divergence อย่างเงี้ยมันน่าจะ sideway ก่อนแล้วถ้าลงเนี่ยค่อยดูอีกทีหรืออาจจะเด้งขึ้นไปแถวๆนี้แล้วก็ลงนะอันนี้สี่ชั่วโมงบอกเราแบบนั้น ทีนี้มาดู time frame <coughs> day เอ้ยไม่ใช่ขอโทษที time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันลงมาตรงเนี้ยตอนตอนนั้นน่ะนับยากมากครับที่เด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลง ดังนั้นสันนิษฐานว่าเราจบ A ตรงนี้ B ตรงนี้เมื่อวานลองตีไว้ก็คือว่ามองว่าแนวที่มันน่าจะลงก็ประมาณสามสองเก้าสามถึงประมาณสามสองแปดหนึ่งแต่มันก็ลงได้ลึกมาถึงประมาณสามสองห้าห้าตรงนี้นะ ลงได้ลึกกว่านะครับประมาณสามสองห้าตรงนี้แล้วก็ทรงก็มี oversold นะมี oversold แต่ไม่มี regular นะครับจะเห็นไหมว่า กราฟนี้เป็นแท่งที่ต่ำกว่านะตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยถ้าดูภาพนี้มันสมควรเกิด regular ใดก็คือขึ้นไปหน่อยแล้วก็ลง เนี่ยต้องขึ้นไปหน่อยแล้วก็ลงเพื่อเกิด regular di ดังนั้น โอกาสที่ C ยังไม่จบมีเป็นไปได้สูง ทีนี้เด้งไปไหน ถ้าทางดู time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเด้งไปก็แนวรับสำคัญนะครับ ก็เป็นแนวต้านสำคัญ ดังนั้นถ้าเด้งผมมองว่าเด้งก็ประมาณ สามสองเก้าสาม นะโซนแถวแถวสามสองเก้าสาม มีบวกลบนะครับ คือเด้งไป test แล้วก็ลงต่อ แล้วก็ค่อยจบ C แล้วจบ A ตรงนี้ อันนี้ดูทรงจะค่อนข้างดีกว่านะ จะถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไหม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ สามสองสองหนึ่ง ก็ไม่น่าจะถึงนะ คิดว่าถ้าลงก็ test แถวๆเนี้ยประมาณ สามสองสี่ศูนย์ ประมาณแถวๆเนี้ย เพราะว่าไม่น่าจะเป็น regular di ไกลนะครับ ดังนั้นถ้าถาม time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยยังขาดอีกหนึ่ง low นะ ดังนั้นมองว่าอาทิตย์หน้ามันน่าจะมีอีกหนึ่ง low ก่อนก่อนจบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้อนาคตนะ ก็ถ้าดูทรงตรงนี้มีอีกหนึ่ง low ทีนี้เราลองดู สิบห้า นาทีนะว่าจาก B ไป C มันจบไหมนะครับ โอเค นี่คือ time frame สิบห้า นาทีนะ นับจาก B ลงมา C นะ wave แรกไม่ชัดนะ อันนี้ผมบอกไม่ชัดนะ ผมนับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรืออาจจะเป็น A B C ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ A B C นี่ชัดนะ ก็คือตรงนี้ลงมารวมเป็น A ตรงนี้เป็น B และตรงนี้เป็น C เท่ากับ C สีเหลืองนะ คือเป็น C สีเหลืองนะ ก็นับในนี้ได้ ห้า wave นะ ถ้านับ ห้า A B C ตรงนี้ก็สมควรเป็น ห้า wave ก็คือสมควรเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า เหตุผลเพราะว่าถ้านับได้ ห้า สาม ตรงนี้ต้องเป็น ห้า ด้วย เพราะเป็น ซิกแซก นะครับ แต่ถ้านับได้ สาม ตรงนี้ได้ สาม ตรงนี้ก็เป็น ห้า อยู่ดี เหตุผล เพราะถ้าเป็นแฟตมันจะไม่ใช่ A B C A B C มันต้องเป็น A B C A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นไม่ว่าจะนับเป็น ซิกแซก หรือนับเป็นแฟตมันก็น่าจะเห็นแบบนี้ น่าจะเห็นออย่างนี้นะครับ A B C C ก็แถว สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมานะ ถ้ามันเป็น สาม ก็จบ สี่ ตรงนี้ ห้า ตรงนี้ ก็คือมองว่าแนวโน้มน่าจะเป็นแบบนี้ สาม สี่ นะครับ สี่ น่าจะเป็น สี่ ตรงนี้ แล้วก็มาจบ ห้า ตรงนี้ ห้า ตรงนี้ต่ำกว่า สาม สอง ห้า ห้า หก นะ หรือ สาม สอง ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก ประมาณแถวๆนี้ เพราะนั้น C แต่ว่าถ้าเด้งไปเนี่ยไม่เกิน สาม สอง เก้า หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สอง ดังนั้น ถ้าส่วนตัวก็มองว่าน่าจะเป็นทรงนี้มากกว่า ก็คือยังไม่จบ A นะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าใน time frame สิบห้า นาทีเด้งก่อน แล้วก็ลงมาทำ new low ก็จะได้ ห้า สาม ห้า เป็นแฟดนะครับ ดังนั้นเมื่อ ห้า สาม ห้า เป็นแฟดก็คือตรงนี้นะ ห้า สาม ห้า เป็นแฟดก็แปลว่า C มันอยู่ตรงนี้ A มันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเมื่อไปดู time frame สี่ ชั่วโมง ก็แปลว่าลงมาจบ A แถวๆนี้ คือเด้งไปตรงนี้ ลงมาจบ A แถวๆนี้ ก็เป็นไปได้ แล้วจากตรงนี้ค่อยเด้งขึ้นไปเป็น B นะครับ อันนี้พอเป็นไปได้นะ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เด้งกลับไปเป็น B สั้นหรือ B ยาว หรือมันเป็นรูปทรงยังไงนะครับ เราก็ต้องรอให้กราฟมันจบให้เห็นให้เราเห็นก่อน แต่ณปัจจุบันเนี่ย สิบห้า นาทีค่อนข้างจะชัดว่ามันจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้ามันหลุด สามสามสองศูนย์ เข้าไปแถวๆเนี่ยหัวของหนึ่งนะครับ หรือ สาม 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 หนึ่ง สาม ก็ได้ อันนี้น่าจะจบ A ไปตรงนี้แล้ว แล้วขึ้นไปข้างบนนะ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องดูนะ ถ้าถ้าขา sell ผมก็มองว่าแถวๆเนี้ยยังน่าจะ sell ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ stop loss แถวๆนี้ โอกาสยังพอมีอยู่ เพราะว่ากราฟมันเป็นยังเป็นทรงขาลง ซึ่งยังไม่จบใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในใน long run ก็เราต้องกลับมา to time frame day ใน long run ใน long run เนี่ย สมมุติว่าถ้ามันเด้งขึ้นไปแถวๆนี้แล้วลงมาเนี่ย ลงมาอีกครั้งเนี่ยต่ำกว่า low เดิมเนี่ย มันแปลว่าถ้าปิดแท่งเนี่ย มันแปลว่ามันหลุดตรงนี้อยู่แล้ว ดังนั้นแน่นอนเอ่อถ้าคิดจะ buy ถึงแม้เราจะมองว่าเป็น A ขึ้นไป B อันนี้ก็ไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่ เหตุผลเพราะถ้ามันหลุด trend line เนี่ย มันมีแนวโน้มว่ามันมา สาม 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 หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือต่ำกว่าค่อนข้างแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าณแต่ปัจจุบันนี้มองเหมือนเดิมเลย เหมือนอาทิตย์ที่แล้วว่ายังคงลงต่อนะครับสำหรับขา sell แน่นอนก็รออมี สอง จุดนะที่เป็นไปได้ก็คือ หนึ่งจุดสิบห้า นาทีนะครับ sell สิบห้า นาที sell สั้นแล้วลงตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งถ้าจบตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยเรามารอดูว่า B เนี่ยเด้งสูงขนาดไหน เด้งสูงถึง สามสามห้าสอง หรือใกล้ๆ อันนี้เป็น B สั้นแล้วลงยาวได้ หรือ B สูงที่อาจจะมาถึง สามสามเก้าสาม แล้ว sell ตรงนี้เพื่อลงยาวๆ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นอันนี้เราไม่รู้อนาคตนะ แต่ว่ามองระยะสั้นเห็นว่ายังไม่จบเอง โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปมองว่าลงต่อในอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ